กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ เดี๋ยวนี้กับผมพี่อู๊ดทีวีเดี๋ยววันนี้อยู่ในเกมที่ว่า Five Nights at Freddy Help Wanted สบองนั่นเองครับ โอเคฮะมาต่อจาก อี พี ที่แล้วกันเลยดีกว่าฮะ ก็คือเราทำการเล่น Fazer Blast ไปแล้วใช่ไหมต่อไปจะเป็น Fazer Blast สองฮะน่าจะเหมือนเดิมเลยฮะ อ้าวไม่เหมือนเดิมว่ะ มีให้ปาด้วย โอ้โห ชิบหายแล้ว ไม่ผมนี่แบบ ใช้ Fazer Blast เพื่อยิงเซ็นเซอร์แสงโยนบอลใส่เป้าหมายที่มีขนาดใหญ่ ยิงเป้าหมายของคุณและจะทำให้สกอร์ตกเหมือนเดิมฮะ
Back for more? Truly a glutton for punishment. Had a feeling I'd be seeing your ugly mug again. You're here by yourself. How sad. How about we try something a little bit more challenging?
อ่ะมา โอ้มันโยนถึงได้ไงวะ โอ้โหยากนะเนี่ย อ๋ออย่างงี้ โอเค What the fuck โอ้ ว้าว โอ้โห fuck เออ โดน เออ โดน มีอันนึงให้ยิงอยู่ฮะ เออ แมงป่อง ยิงกันที่ง่ายก่อนดีกว่า คะแนนก็ไม่น่าต่างกัน มากอะไรขนาดนั้น เฮ้ย no no bro no โอ้มี werewolf ด้วยว่ะ
Baby, I'm playing on you tonight.
เฮ้ย ฮ่า เออ เออเฮ้ย โอ้ย เดี๋ยวจอยมันได้ไปด้วยเนี่ยเอา เดี๋ยวต้องใส่ที่รัดข้อมือ ลูกนี้เชื่อฟังเกมดีกว่า โอ้ โอ้ shit โอ้เหนื่อยจัด
Hey, Sharpshooter. I got your little gift.
เฮ้ย เดี๋ยวของขวัญยังโยนไม่โดนเลย
You should have known I'd find you.
เออ ฮะเบบี้เหรอ เฮ้ย เดี๋ยวเข้ามาด้วย มันมีเสียงพัดเบบี้อีกแล้วฮะท่านผู้ชม ตายตายตาย ผมรู้แล้วพัดเบบี้มาเพื่อการนี้โดยเฉพาะเลยเหรอ โอ้โห ต้องโยนบอลแล้วก็ยิงไอ้พัดเบบี้ ใครมันจะไปทำได้วะน่ะ ตรงไหนวะ เดี๋ยวละเห็นลูกตา เฮ้ย
Another winner. Go get your prize.
โอ้ bro ไอ้แก๊งนี้นี่ว่ะ ticket booth อันสุดท้ายใช่ไหมของเรา โอเคใช่ฮะไอ้เจ้าม้าหมุนอันคลาสสิกของ Fazbear แต่มันต้องการ technical support อะนะ ม้าหมุนพังซ่อมมันทีดิทำการซ่อมฟิวส์ที่พังแต่ยังให้เปลี่ยนสวิตช์ที่ชำรุดและทำการเปิดเครื่อง ซ่อมแผงวงจร อย่าลืมบัดกรีด้วยสายไฟใหม่ โดยใช้ปืนบัดกรี โอเคขอบใจมาก โอ้โห
Attention! This carousel is out of service and will require repairs before we open tomorrow.
โอ้โห
That is the end of my instructions.
ว้าว
If I had been programmed with the knowledge to fix it, it would have already been done.
Merry-go-round.
อันนี้ไม่พัง โอ้ย โอ้ my gosh อ๋อฟิวมาเติมนี้เรื่อยๆเหรอโอเคใจมาก ต้องอย่างนี้ดิ ได้ไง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  คอยหาตลอดฮะ แนะนำเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตู้ตู้วัดวัดวัด อ๋อหมุนได้หมุนได้โอ้โห นั่นไงเห็นละ เพลงอะไรของมันวะน่ะ เปลี่ยนสวิตช์เปลี่ยนสวิตช์ ไม่มันมาอีกแล้วอ๋อ adjust ด้วยฮะให้มันเข้าที่เข้าทางนี่ไหนวะเฮ้ยใกล้ไปแล้วพี่ ตายเลย โอเคหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วบัตรกีสายไฟ บัตรกีสายไฟในคลิปจริงผมก็ทำมาแล้ว อันนี้ชิวๆแต่ไอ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 มูนแปะแปะแปะ แปะไงวะก่อนอื่น โอ้ แปะเข้าไปไม่ได้อะ เฮ้ยอ๋อเปิดแผงวงจรใส่ได้โอเค มา โหมด hard on ดูไงเจอเจอ เฮ้ย ว้ามาพอดีเลยว้าพอดีเลย มันใกล้เรื่อยๆหรือเปล่าวะ โอ้ มันใกล้ขึ้นเรื่อยๆอ่ะ เฮ้ยใกล้อยู่ใกล้อยู่ อ้าวทันนั่นน่ะทันนั่นน่ะต่อวิเรียบร้อยดีๆ จบ มูนชัวร์ใช่ไหม อาจจะมาต่อเลยยิงเป้าหมายเพื่อทำ high score แค่นี้ ว้าวเฮ้ยโอ้นี่ไงหน้า Steam
Welcome to Captain Foxy's Cowboy Adventure. Use them there hand cannons to shoot anything that moves.
โอ้ ผมไม่เคยเล่นอย่างนี้เลยนะขอบอก
Aim to get a high score, or I'll give ye the old cactus keel haul. Have a rootin' tootin' time. Yee-har!
ยี่ห้า
Keep your hands and feet in the right at all times, or ye'll end up like me.
ต้องมีความลับอีก แน่ๆเลย วะฮะ
You're liable to get wet.
ไอ้ด่านนี้ซ่อนความลับไว้เยอะฮะ ภาคที่แล้วก็มี
Whoa, sit down in there.
โอ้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 ลงไปแล้ว
Set sail for adventure.
ผมยิงอะไรเนี่ยอ่าฮะ let's go let's go bro
Fire in them there hole.
เอ๊ะมีน้ำด้วยนะเอ้ยโอ้เย็นจัดเลยนะท่านผู้ชมโอ้ยเป็นเมืองเลยนะท่านผู้ชมเท่มาก
Ahoy, cowpoke.
ซันเอ้ยไฟมันเป็นไรวะหมดเลยเป็นไงเก็บเอ็ดเก็บเอ็ดอืมโอ้วัดจบแล้วเหรอยังร้านอาหารว่ะ
This here's a robbery. Make with the
โอ้ไม่ใช่โจรโจรโดนเฮ้ยมีแกะว่ะดิบูสตูดิโออะไรวะ
There's gold in them there hills.
What the fuck มืดมากมองอะไรไม่เห็นเลยเฮ้ยแต่ด่านนี่คือค่อนข้างจะนานนะโอ้โว้ใครจะไปยิงทันวะโอ้ถ้าพายสกอร์นี่ใครจะไปยิงทันวะเนี่ยปุ่มลอยได้เมจิกเฮ้ยอะไรวะน่ะแกะอีกแล้วเออกับเป็ดนะ
Yo ho ho and a bottle of fizzy fizz.
หมดยังด่านเยอะมากโอ้ใครจะทำ high score ได้วะนะถ้าความลับพี่แกคือ high score
And the real treasure was friendship all along.
อะไรวะยิงอะไรเนี่ยโอ้จบแล้ว
Arr, let's see how you did.
อ้าวจิมเมนล็อกอะอ๋อปืนได้อะไรมาเยอะเลยวะ
Something has changed. A message for you, mortal. In the skies above.
เอ้ยเหมือนมันจะพูดอะไรสักอย่างอะมันบอกว่าบนฟ้าอะไรอะโอเคไหนดูปืนหน่อยดิโอ้คาร์บอยโอ้ปืนไม่มีความเข้ากันเลยแม้แต่น้อยโอเคฮะก็ใครชอบคลิปนี้เนี่ยฮะก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยผมนะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าดีกว่าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ